ค่ะมาที่เรื่องของเยาวชนไทยนะคะจากประเทศไทยเนี่ยก็เดินทางไปที่เวียดนามจำนวน 24 คนนะคะรวมกันนะคะได้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนไทยเวียดนามครั้งที่
ครับ อืม
6 ที่ประเทศเวียดนามค่ะก็พากันไปได้มิตรภาพ ความเข้าใจกันในสังคมวัฒนธรรมนะคะแลกเปลี่ยนกันไปติดตามรายงานนี้ได้กับพี่อ้อแอพัทยาทองเฟืองค่ะ
อืมครับ
เยาวชนจากไทยและเวียดนาม ร่วมกันร้องรำทำเพลงอย่างมีความสุขในวันสุดท้าย ก่อนการเสร็จสิ้นโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนไทยเวียดนาม ประจำปี 2557 จัดขึ้นโดยความร่วมมือของกระทรวงการต่างประเทศของไทย สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงฮานอย กระทรวงศึกษาธิการของเวียดนาม และมหาวิทยาลัยฮานอย รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้า คือรอยยิ้มแห่งความสุขและมิตรภาพที่เยาวชนเหล่านี้ได้รับ ตลอดระยะเวลาของการทำกิจกรรมร่วมกัน นักศึกษาเวียดนามเอกภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยฮานอย และนักศึกษาไทยจากมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ได้รับการคัดเลือกโดยกรมพัฒนาชุมชน คือผู้เข้าร่วมโครงการ วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีระหว่างคนรุ่นใหม่ของทั้งสองชาติ
Chương trình giao lưu thanh niên của Việt Nam và Thái Lan lần thứ 6 này có một cái mục đích đấy là giúp cho thanh niên của hai nước có thể tìm hiểu được văn hóa của nhau. Và đặc biệt là khi mà đợt này là giao lưu tại Việt Nam thì các bạn sinh viên của Thái Lan có thể được đi tham quan các vùng miền khác nhau của Việt Nam, tìm hiểu văn hóa, ví dụ như là ẩm thực hay là cuộc sống sinh hoạt hay là điều kiện kinh tế xã hội của Việt Nam. Và qua đó thì các bạn Thái Lan sẽ hiểu được hơn về Việt Nam, và ngược lại thì các bạn sinh viên Việt Nam cũng có thể biết được con người Thái Lan là như thế nào, các bạn trẻ Thái Lan là như thế nào. Thì đấy là mục đích cao cả nhất.
ตลอดระยะเวลา 10 วัน นักศึกษาจากทั้งสองชาติร่วมกันทำกิจกรรมมากมาย ทั้งการทัศนศึกษาสถานที่ต่างๆในเวียดนาม บำเพ็ญประโยชน์ แลกเปลี่ยนภาษาและเรียนรู้วัฒนธรรมระหว่างกัน แม้จะเป็นช่วงเวลาอันสั้นแต่ก็ล้ำค่า และนี่คือความในใจของนักศึกษาเหล่านี้
อันดับแรกนะครับสิ่งสำคัญเลยเราได้เพื่อนครับเพื่อนเป็นเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ เราเป็นคนไทย ได้เพื่อนคนไทยก็พอแล้วแล้วได้เรียนรู้จากเพื่อนชาวเวียดนามด้วยครับ
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันรู้สึกสนุกสนานมากเพราะว่า มีโอกาสให้เขาร่วมโครงงานนี้และมีโอกาสให้รู้จักกับเพื่อนๆคนไทยหลายคน
ประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่น่าหลงใหลครับพอได้เข้าร่วมโครงการนี้ก็เข้าใจประวัติศาสตร์และก็วิถีชีวิตแนวคิดของคนเวียดนามมากขึ้นทำให้เราอยากศึกษามากขึ้นเกี่ยวกับประเทศเวียดนามครับ
Thông qua 10 ngày chương trình, bọn em đã nhận được rất nhiều những cái kiến thức, cái bổ ích về văn hóa Việt Nam và văn hóa ở Thái Lan, và bên cạnh đó là những mối quan hệ rất là thân thiết giữa hai đất nước.
กิจกรรมเล็กๆทว่ายิ่งใหญ่ เพราะความเข้าใจอันดีระหว่างเยาวชนที่เกิดขึ้นในวันนี้ จะช่วยต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างชาติ ASEAN ให้หยั่งรากอย่างยั่งยืนต่อไปในภายภาคหน้า ภัทยาทองเฟือง สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ช่วงหน้าคลาวไอเดียนะครับ สาวๆ ที่อยากมีเสื้อเชิ้ตลายแบบ